ดูหนังกัน หนังที่เกี่ยวกับมือปืนเนี่ยในอดีตเนี่ยที่เป็นตำนานเลยนะขึ้นหิ้งเลย ก็มีซุ้มมือปืนโอ้โห นานมากเลย เป็นหนังที่เข้มข้นแอคชั่นดราม่าอาชญากรรมเส้นทางมือปืนเจ้าพ่อคนมีสีสารพัดสีทั้งเทาทั้งดำแต่เรื่องนี้กำกับโดยคุณพุทธิพงษ์นาคทองซึ่งสร้างโฟคิง ไว้หนุ่มโอ้โหทำไว้ได้อย่างน่าชื่นชมมากเข้มข้นมากเลยทำให้เรื่องนี้ น่าติดตามดูมากขึ้นไปอีก แต่ผมพูดโดยที่ผมไม่ได้ อ่านเรื่องย่อนะกะว่าไปว่ากันในโรงเลยนะครับไปปะติดปะต่อกันเองเลยอ่ะปูเรื่องอย่างไว ปุ๊บปั๊บเข้าเรื่องก่อนเลย บู๊เลยฉะกันก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปเล่าปูมหลังตัวละครกันทีหลังซึ่งจริงๆหนังแบบเนี้ยไม่ต้องมีอะไรซับซ้อนนะคนไม่อยากรู้หรอกฮะมันไม่ได้สลักสำคัญอะไรขนาดนั้นแต่เรื่องเนี้ยมันต่างจากหนังมือปืนเรื่องก่อนๆมันคือชีวิตของ คนหนึ่งที่มันหักเหไม่ให้มาเป็นมือปืนเนี่ยจุดเนี้ย มันคือชีวิตวูบหนึ่งที่ต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเลยจากคนที่รัก อันเนี้ยกดดัน มันจึงเป็น character ของตัวเอกไม่อยากใช้คำว่าพระเอกเพราะว่ามันจะดูเป็นฮีโร่ไปตัวเอกก็แล้วกัน หน้าเหมือนมีปมอมทุกข์อยู่ตลอดเวลาวงการนักเลงมันก็จะพูดถึงผู้มีพระคุณนะเรารู้กันดีอยู่แล้วนะครับเจ้าของซุ้มกับเด็กในสังกัดนะแล้วก็มันทำออกมาได้อย่างน่าซาบซึ้งประทับใจในระดับหนึ่ง แต่อย่างที่บอกคนดูหนัง ก็แค่อยากรู้ที่มาที่ไปประมาณเนี้ยแค่นี้พอนะฮะไม่ต้องอะไรเยอะเพราะว่าเราเองเราก็รู้อยู่ดีอยู่แล้วฮะเรื่องราว ผู้มีอิทธิพลเจ้าพ่อเนี่ยวงการนี้มันมีแต่ความลับ มันรู้กันแค่นี้คนรับงานเองก็รู้กันแค่นี้เอง คนดูหนังแนวนี้ก็ต้องการเสพแค่ความดิบเถื่อนบู๊ ใส่กันในหนังถล่มกันในหนังไม่ต้องปูเรื่องกันมากมาย เปิดมาก็ใส่กันเลย งานเข้าตั้งแต่ต้นเรื่องเลย แต่ทีเนี้ยมันเปิดเรื่องด้วยชนวนสำคัญเป็นจุดสำคัญที่มันจะพาไปปะติดปะต่อกับเรื่องอื่นๆตลอดทั้งเรื่องมันคือเหตุและผลนะครับเพราะว่าต้นเรื่องสำคัญมาก ตัวหนังจะค่อยๆเล่าเรื่องความสัมพันธ์ต่างๆของความรักของพระเอกความรักของเพื่อนความรักของผู้มีพระคุณ ค่อยๆเด่นชัดเด่นชัดขึ้นไปเรื่อยๆตามเส้นทางของหนังนะ แต่มันก็กระชับดีและมันก็ดูว่ามีเหตุและผลที่ว่าทำไม ตัวเอกของเรื่องถึงอยากจะเลิกอาชีพนี้ ตรงเนี้ย ย้อนกลับไปนึกแล้วรู้สึกว่าโอ้ เห็นใจพระเอกเราดิ่งเลย เพราะว่าผมว่ามันน่าเห็นใจนะแล้วมันมีเหตุมีผลที่จะเลิกเรื่องของมือปืนที่อยากจะเลิกอาชีพนี้มีเยอะแยะมากมายทั้งหนังไทยฮอลลีวูดจริงหนึ่งเรื่องราวของ มือปืนเนี่ยโอ้โหอย่างโหดวีรกรรมเยอะแยะมากมาย แต่อยู่ๆอยากเลิกทำไมอะจิตใจเกิดมุ้งมิ้งขึ้นมา เพราะอะไรเพราะเรื่องความรักเราก็เห็นมาเยอะแยะมากมายทั้งหนังไทยหนังฮอลลีวูดใช่ไหมแต่อย่างเรื่องเนี้ยผมว่ามันโอเค หนังน่ะอย่างที่บอกมันปูทางนะมาให้เห็นถึงความจำเป็น มีเหตุมีผลอย่างที่บอกอะมีเหตุมีผล นะ แล้วผมก็ว่ามันมีเหตุมีผลกว่าหนังเรื่องเก่าๆของผู้สร้างเนี่ยอย่างเช่นโฟคิงหรือวัยหนุ่มเนี่ย แต่อันนั้นโอเคเข้าใจได้ว่าโฟคิงถล่มกันอย่างเดียว นะครับไม่มาปูเรื่องอะไรกันมากและอีกอย่างหนึ่ง มันมี ตัวละครหลายตัวแล้วมันมีหลายแก๊งหลายก๊กหลายเหล่ามันจึงมีเรื่องราวเยอะแยะมากมายซึ่งตอนนั้นที่ดูนะโอ้โหมันก็สนุกดีแต่ว่าเอะอะก็จะถล่มกันอย่างเดียวไม่มีเหตุมีผลอะไรเท่าไหร่ แต่เรื่องเนี้ยเรื่องเกี่ยวกับวงการเจ้าพ่อมาเฟียเนี่ยมันชี้ให้เห็นถึงความดำความมืด ความดาร์กของวงการเจ้าพ่อมาเฟียอิทธิพลซึ่งเรารู้ดีอยู่แล้วมันมีการหล่อเลี้ยงวงการอื่นๆนะวงการหลากหลายสีไม่ว่าจะเป็น ขาวเทาดำนะ ซึ่งมักจะกำหนดเรื่องราวบทชีวิตของแต่ละคนได้สั่งเป็นได้สั่งตุยได้ บางครั้งนะเหตุแต่ละเหตุที่เกิดมันอาจจะเกิดจาก ความตั้งใจกำหนดบทบาทให้กับเบี้ยต่างๆได้เดินตามเกมกลุ่มมือปืน มันก็คือหมากมันก็คือเบี้ยเนี่ย มันดูเข้มข้นเดี๋ยวมันเหมือนมีการหักหลังนะซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศอยู่เต็มไปหมดเลยในวงการเนี้ยมันเข้มข้นดิ มันก็ได้เห็นสัจธรรมหลายเรื่องนะ เรื่องอะไรบ้าง มันมีคำอยู่คำหนึ่งซึ่งเป็นคำในตำนานเลยก็คือวงการเนี้ยเข้าแล้วออกยากนี่คือเรื่องจริงมันจะสอนคนได้นะฮะว่าวันหนึ่งที่คุณฉุกคิดคุณอยากจะระเบิดอารมณ์หรืออยากจะตัดสินใจทำอะไรเพื่อประชดชีวิตเพื่ออะไรสักอย่างเนี่ยคิดให้ดีๆ กระโดดเข้าไปแล้วออกยากมาก เขาไม่ให้ออกด้วย เพราะว่าคุณได้ล่วงรู้ความลับเยอะแยะมากมายแม้ว่าจะเป็นปลายทางก็แล้วแต่ ประมาณเนี้ยนี่คือสิ่งที่มันสอนสัจธรรมอีกข้อหนึ่งก็คือ คนที่อ่อนแอที่สุดมักจะตกเป็นเหยื่อ แต่ไอคนที่อ่อนแอที่ตกเป็นเหยื่อเนี่ยมักจะสร้างผลที่เลวร้ายที่สุดได้เช่นเดียวกัน หนังเรื่องเนี้ยผมชอบก็คือภาพสวยมาก สีสันดูหม่นๆ แต่มีแรงผลักดันอยู่ด้านหลัง ดู dark dark แต่มองเห็นแสงสว่าง แล้วก็มีสีสันอยู่ไกลๆ เหมือนกับว่าเราอยู่ในความกดดัน แต่ คุณกล้าที่ขยับออกไปไหม ขยับออกไปปั๊บ คุณจะเห็นแสง คุณจะเข้าสู่แสง อารมณ์ประมาณนั้นเลย ภาพสวยสีสวย sound effect ดี โดยเสียงกระสุนเนี่ย โอ้โห มันดังแล้วมันสมจริงสมจังมากนะ ได้เห็นว่าเขาไปเก็บเสียงจากสนามยิงจริงๆ มันได้ความรู้สึกดี ชื่นชมนักแสดงทุกท่านนะครับ สีหน้าแววตา โดยเฉพาะแววตา โอ้โห มันกดดัน มันสื่ออารมณ์อย่างดีมาก คุณแหลมนะคุณเฟย แล้วก็ทุกๆท่านเลย โอ้โห คุณนกฉัตรชัยด้วย ผมจำได้ในซุ้มมือปืนเนี่ย เล่นเป็นตัวเอก เป็นมือปืน เรื่องนี้เป็นเจ้าพ่อ <laughs> เป็นมาเฟีย โอ้โห ก็ร้ายจริงๆ มันก็เป็นอีก feel หนึ่งจากซุ้มมือปืนเลย คนละเรื่องเลย ยุคนี้สมัยนี้มันต้องเล่าเรื่องอีกแบบนึง ต้องเป็นแบบนี้แหละนะ และที่ชอบที่สุดก็คือมุมกล้อง ผมชอบมุมกล้องแบบเนี้ย ช้อนจาก มุมต่ำๆเสยขึ้นไป ซึ่งเสยขึ้นไปเราก็จะไปเจอหน้าของตัวละคร สีหน้าแววตาที่มันกดดันที่มันกดเราอยู่ เหมือนเราเป็นตัวแสดงที่เราอยู่ใต้อำนาจเขาอะเงยขึ้นไปอะ โอ้โห เจอความกดดันที่มันกดเราอยู่อะแล้วเราได้เห็นสีหน้าแววตาโอ้โห มันเหมือนกับว่า คนดูอะกำลังถูกจ้องมองหน้าอยู่แต่มุมแบบเนี้ยมันเป็นมุมที่เข้าไปใกล้พอเข้าใกล้ปั๊บคนดูก็รู้สึกเข้าไปใกล้ด้วย ได้ฟีลลิ่งดีผมชอบนะแบบนี้มุมกล้องสวยมุมกล้องดี อ่ะนอกจากความบันเทิงความเร้าใจความดุเดือดเลือดพล่านยังมีความซึ้งใจ ในรูปแบบหนึ่งที่ไม่ใช่แบบมุ้งมิ้งจนเกินไป ซึ้งกินใจ แล้วมีเหตุมีผลแล้วมันกระชากอารมณ์ และสิ่งหนึ่งที่มันสอนผมในหนังเรื่องนี้ก็คือ จงอย่าเป็นคนอ่อนแอ จงเข้มแข็งเท่าที่จะทำได้แม้ว่าข้างในจะบอบช้ำ แม้ว่าข้างในจะกลัวหรืออะไรก็แล้วแต่ พอพยายามทำตัวเป็นคนเข้มแข็ง พอนิ่งพอแล้วทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะมีสติ แล้วเราสามารถที่จะแก้ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ แน่นอนเรื่องนี้ถ้าจิตใจไม่แข็งพอนะเป็นตัวละครเหล่านั้นที่ไปเจอสถานการณ์เหล่านั้นหลุดทุกคน ตะเลิดทุกคนนั่นแหละนี่คือสิ่งที่เราดูแล้วเราได้อะไรนี่ก็มาเล่าสู่กันฟัง หนังเรื่องนี้เป็นหนังที่ดีเรื่องหนึ่งมีความเข้มข้นมากกว่าหลายเรื่องที่ผมได้ดูในดูหนังรอบสื่อ คุณจะได้ความเข้มข้นความสะใจความเร้าใจไปถึงเปิดฉากปั๊บใส่กันเลยแล้วไม่ต้องเดินเรื่องให้มันยุ่งยากไปไวๆเข้าเรื่องพุบพับพุบพับพุบพับหนังก็ยังเต็มไปด้วยความรู้สึกกดดันหวาดกลัวเหมือนมีทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับไม่รู้ดิแต่ผมรู้สึกว่าผมเข้าถึงอินไปกับหนังเรื่องนี้นะครับ ภาพยนตร์เรื่องมือปืนฉายแล้ว 27 พฤศจิกายนนี้เป็นต้นไปทุกโรงในเครือเมเจอร์ ขอบคุณจันทบุรีซีนีเพล็กซ์เซ็นทรัลจันทบุรีครับสำหรับดูหนังรอบสื่อ ดูหนังรอบสื่อรีวิวแบบไม่อวยเรื่องต่อไปนะครับเร็วๆนี้ครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามได้ทุกแพลตฟอร์มของ ideax เจอกันในเรื่องหน้าครับ สวัสดีครับ